สวัสดีทุกท่านชาว YouTube ท่านสาธุชนกันทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้โค้ชแบงค์จะมาสอนการนั่งสมาธิตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ สมาธิที่พระพุทธเจ้าสอนก็คือการเจริญอานาปานสตินั่นเองก็คือ มีไตรลักษณ์สามอนิจจังความไม่เที่ยงแท้ อนัตตาความไม่ใช่ตัวตนทุกขังทนสภาพเดิมไม่ได้นะครับ เราก็จะนั่งเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้ายแบบนี้นะครับ ตัวตรงแบบไม่ต้องเกร็งนะครับผม ปรับท่านั่งแบบสบายๆเลยนะครับผม แล้วก็ ค่อยๆหลับตาลงเบาๆคล้ายๆกันว่าเรากำลังหลับนะครับ โดยไม่ต้องปีเปลือกตานะ แล้วก็ ไม่ต้องบังคับลมหายใจนะ ให้รู้ลมหายใจเข้าออกโดยเป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่ต้องภาวนาคำบริกรรมอะไรทั้งนั้นนะครับผม หูได้ยินเสียงมีสติรู้ว่าหูได้ยินเสียงนะครับ นั่งไปแล้วก็รู้สึกปวดคอ ทุกขเวทนาเกิดขึ้นก็ให้มีสติรู้ครับ แล้วก็ให้รู้ตามสภาพความเป็นจริงว่าที่มันปวดมันเมื่อยเพราะอะไร เพราะว่า มันเป็นอนัตตา เราไม่สามารถไปบังคับบัญชาการมันได้นะครับ แล้วก็ดูอาการปวดทุกขเวทนาไปว่า มันเกิดมันดับยังไง นี่คือสมาธิที่พระพุทธเจ้าสอนนะครับ ที่จะนำพาให้พวกเราทุกคน พ้นจากความทุกข์ได้นะครับ ถ้าปฏิบัติตาม สมาธิที่พระพุทธเจ้าสอนนะครับ ก็คือมีไตรลักษณ์สามนั่นเอง นั่งไปแล้วรู้สึกเย็นก็ให้มีสติรู้ว่าเย็น แล้วก็ดู อารมณ์เย็นไปว่ามันเกิดมันดับยังไง ก็คือเป็นอารมณ์สุขนั่นเองนะครับทุกคน เราก็ไม่เก่งสมาธิเราก็จะเริ่มนั่งตั้งแต่ห้านาทีก่อนสิบนาทีก่อนนะครับ นั่งทีละห้าทีละสิบนาทีก่อนนะ แล้วค่อยไปนั่งเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงนะครับ ค่อยๆไต่ไปทีละขั้นนะครับ ค่อยๆนับหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่ค่อยๆนับหนึ่งมันอาจจะทำให้เรา หกล้มได้นะครับผมเราต้องค่อยๆฝึกไป ไม่ต้องไปบังคับลมหายใจนะ ลมหายใจสั้นมีสติรู้ ลมหายใจยาวมีสติรู้นะครับ รู้ลมหายใจเข้าออกในสภาพความเป็นจริงนะครับ ให้มองเห็นสภาพความเป็นจริงของการ ทนสภาพเดิมไม่ได้ เดี๋ยวนั่งไปสักพักหนึ่งก็ปวดก็เมื่อยครับ เราบังคับบัญชาการไม่ได้เพราะมันเป็นอนัตตาความไม่ใช่ตัวตน ที่แท้จริงมันไม่มีอัตตาเลยนะครับ ที่มันทุกข์เพราะเราไปเข้าใจว่ามันมีตัวมีตนประมาณนี้นะครับ นี่คือสมาธิที่พระพุทธเจ้าสอนครับ บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะโค้ชแบงค์มาสร้างภาพหรือเปล่า เปล่าไม่ได้มาสร้างภาพ แต่อยากให้ทุกคนปฏิบัติสมาธิที่ถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าสอน ก็คือการเจริญเข้าไปสู่กรรมฐานนั่นเอง กรรมฐานจะเกิดขึ้นได้ก็คือ ต้องมองเห็นสภาพความเป็นจริงของอนัตตาครับ ถ้ามองไม่เห็นสภาพความเป็นจริงของอนัตตามันเป็นกรรมฐานไม่ได้ครับ มานั่งสมาธิ ด้วยกันนะครับ ทุกคนจิตใจจะได้สงบนะ เมื่อก่อนใจเราเคยร้อนกระวนกระวาย ใจเราก็จะเย็นยิ่งขึ้นนะครับ สมาธิเนี่ยไม่อาจนำพาให้พ้นจากความทุกข์ได้ ส่วนกรรมฐานนำพาให้พ้นจากความทุกข์ได้ กรรมฐานก็ อาศัยกำลังของสมาธิเช่นกันนะครับ ทุกคน